อันนี้จะพูดถึงเรื่องที่เจนประสบพบเจอมาตั้งแต่เด็กแบบว่าประสบการณ์ตรงประสบการ์ตรงมากๆนั่นก็คือไม่สามารถแสดงความคิดเห็นอะไรกับคนในครอบครัวได้เลยเพราะถูกมองว่าเราเถียงก้าวร้าวหรือว่าดื้อนั่นเองอแต่แบบเวลาเขาพูดอะไรมาก็แบบทำไมอ่ะจะทำไมตลอดจะเถียงตลอดพี่ว่านะใครๆก็ต้องเคยโดนไม่ว่าจะพ่อแม่หรือผู้ปกครองดุบ้างแหละเนาะผู้ปกครองก็น่าจะมองเห็นเราว่าตรงจุดนี้พอเราใช้เหตุผล บวกกับการพูดด้วยน้ำเสียงที่อจิตนี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android สวัสดีค่ะพี่แนนสวัสดีค่ะน้องเจนกลับมากันที่ EP2 อีกแล้วนะคะพี่แนนอ,คคอันนี้จะพูดถึงเรื่องที่เจนประสบพบเจอมาตั้งแต่เด็กแบบว่าประสบการณ์ตรงประสบการณ์ตรงมากๆนั่นก็คือ ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นอะไรกับคนในครอบครัวได้เลยเพราะถูกมองว่าเราเถียงก้าวร้าวหรือว่าดื้อนั่นเองเอาจริงๆเป็นเพราะตัวเจนเองเจนมองอันนี้มันเป็นเพราะตัวเจนเองเพราะเจนเนะ่ะเป็นเด็กดื้อแบบหมายถึงว่าเด็กดื้อเด็กดื้อเราเจนคิดว่าตอนนั้นมันเป็นความแบบอยากเอาชนะปาคือแบบดื้อ โอ้โหเถียงกับป้าเถียงเก่งมากคือแบบทะเลาะกับป้าบ่อยมากแต่คือมันไม่ได้เป็นการทะเลาะแบบใหญ่โตอะไรอย่างนี้นะคะแต่แบบเวลาเขาพูดอะไรมาก็แบบทําไมอ่ะทําไมตลอดจะเถียงตลอดแล้วทาไมป้าแบบไม่อย่างนั้นนะทําไมป้าเป็นอย่างนี้ป้าก็แบบโอ้โหโกรธ<า>โมโหชเชื่อว่าเขาก็น่าจะแบบพอเราเถียงเยอะมากๆเขาก็อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันก็โกรธอ่ะเขาก็อยากจะเอาชนะหลานให้ได้เหมือนกันเพราะหลานก็เถียงไม่หยุด ป้าเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงพี่นึกภาพออกเลยนะคะแล้วมันมีครั้งหนึ่งอะค่ะเจนเถียงเขาแบบน่าจะเถียงหนักมากเขาถือไม้มาเสร็จแล้วเขาวิ่งไล่ตีเจรรอบบ้านแล้วนี่ก็เด็กแล้วแสบก็วิ่งรอบบ้านแบบรอบบ้านจริงๆอะค่ะคือเขาก็ต้องไล่จับเซนก็แบบมาคิดตอนนี้โอ้ยจะมันดื้อจริงๆนะแล้วด้วยความที่พอตอนนี้เรามีหลานเองอะแล้วหลานพูดเราไม่ไม่ฟังอะเราแบบเหมือนแบบ หมือนควนมันออกหัวพี่แนนเห็นเห็นภาพตอนเองตัวเองตอนเด็กไหมคะกับคุณป้าคะทไมไม่ทําไมแบบไม่ไม่ฟังทําไมหลานไม่ฟังแต่จริงๆเราไม่ได้หยิบไม้มาตีหลานแบบนั้นนะคะแต่เราแบบเราก็จะพูดกับเขาดีๆแต่บางทีมันเป็นอารมณ์แบบโอ๊ยโอ๊ยอย่างเงี้ยขาดนัเจเออแต่หลานเพราะเด็กแต่เด็กสมัยใหม่เขาเขาก็ไม่ได้มาเถียงแบบเราเมื่อก่อนนะคะเขาก็จะแบบพูดด้วยเหตุด้วยผลออืแต่ทีเนี้ยไอ้เมื่อก่อนตอนที่เราเด็กๆอ่ะ ตอนย้อนไปนะคะอย่างที่เจนเล่าให้ฟังพอเจนเถียงเยอะๆมากๆเข้าอย่างเนี้ยแล้วพอบางทีเจนอยากจะพูดก,กับป้าด้วยเหตุด้วยผลน่ะานนบางทีว่าเขาไม่ฟังแหละเพราะว่าเขาคิดว่าเราเถียง,ยงใช่ไหมคะใช่แล้วก็บางทีนั่นแหละก็เป็นเรื่องขึ้นมา,าเพราะว่าเราอาธิบายแล้วทําไมอ่ะป้าต้องหาว่าเถียงอ่าอื uh ือแบบเนี้ยค่ะจริงๆพี่แนนเองก็คงจะเคยโดนดุบ้างแหละอยากไห้พี่แนนลองลอง เล่าให้ฟัง่อยว่าพี่แนนโดนดุยังไงเถียงไหมแล้วก็รับมือกับมันยังไงค่ะได้ค่ะน้องเจพี่ว่านะใครๆก็ต้องเคยโดนเออไม่ว่าจะพ่อแม่หรือผู้ปกครองดุบ้างแหละเนาะใช่เพราะว่าตอนเด็กมันก็ต้องมีความความซนในแบบเด็กๆอยู่แล้วถูกต้องไหมใช่ค่ะแต่ว่าพี่ว่าแต่ละคนก็อาจจะโดนโดนดุในเรื่องที่แบบแตกต่างกันออกไปเนาะในแต่ละคนแล้วก็ตอนที่พี่โดนดุอะค่ะบางครั้งพี่ก็จะเงียบ เนาะเงียบฟังแบบ<ด>ไม่ตอบอะไรไเงียบไปได้เลยเหมือนแบบแต่ว่าอาจจะมีความเงียบที่แบบเป็นดื้อเงียบนะเงียบอ๋อก็คือเหมือนเข้าหูซ้ายออกหูขวาอ,อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เก็บไว้หรอกใช่แต่ว่าบางทีเราก็อดไม่ไหวเนาะเราก็อาจจะต้องมีเถียงเถียงผู้ปกครองหรือเถียงพ่อแม่กลับไปบ้างอย่างเงี้ยค่ะน้องเจนม,มันมันคือจริงๆถ้าเด็กที่ไม่เถียงเลยอาจจะมีน้อยมากๆพี่<า>ว่าน้อยนะอาจจะมีแหละแต่มีน้อยมากๆส่วนมากมันก็จะต้องมี การเถียงกลับไปบ้างใช่ค่ะเอ๊แล้วหลายๆคนก็จะคิดว่าเนี่ยหนูแสดงความคิดเห็นนะคะอืแต่ที่บ้านผู้ปกครองอาจจะมองว่าเถียงแสดงความคิดเห็นกับเถียงเนี่ยมันมันเท่ากันไหมมันเหมือนกันไหมคะทาไมผู้ปกครองชอบบอกว่าแบบแสดงความคิดเห็นเท่ากับเถียงอพี่แนนพี่แนนรู้สึกแบบนั้นไหมหมายถึงหมายถึงว่าผู้ปกครองพี่แนนรู้สึกอย่างนั้นไหมสําหรับผู้ปกครองพี่เหรอพี่ก็อาจว่าเขาอาจจะมีมุมมองที่มองอย่างนั้นว่าเรา อธิบายแสดงความคิดเห็นกลายเป็นการเถียงแต่สําหรับตัวพี่พี่ว่ามันมันไม่มันไม่เหมือนกันเลยนะเอสองอันนี้ไม่เหมือนกันเลยก็คืออืมพี่ว่ามันแล้วแต่มุมมองของของผู้ปกครองแต่ละคนเนาะน้องเจนผู้ปกครองบางท่านเขาก็อาจจะเปิดรับอ่าเปิดรับความคิดเห็นหรือว่าสามารถให้ให้เด็กหรือว่าให้เราอะค่ะแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่เลยเนาะอืมแต่ผู้ปกครองบางคนเนาะผู้ปกครองบางคนก็คือเขาก็จะคิดว่าสิ่งที่เรานั้นพูดออกไปค่ะมันกลายเป็นการ เถียงซะงั้นอืจริงใช่ค่ะซึ่งซึ่งในบางทีอ่ะบางทีเราต้องดูตัวที่ตัวเราเองด้วยเนาะว่าการที่เราพูดหรือว่าเราแสดงความคิดเห็นในส่วนของเราออกไปนั้นอ่ะเราใช้ลักษณะการพูดหรือว่าน้ําเสียงแบบไหนในการที่แบบบอกไปหรือว่าสื่อสารออกไปใช่ค่ะบางทีสําคัญแบบแบบเด็กบางคนก็คือจริงแหละว่าเรา ว่าเราอยากแสดงความคิดเห็นเราอยากให้เหตุผลแต่ว่าในวิธีการพูดของของ,ของเราหรือของเด็กคนนั้นนะคะอาจจะเป็นการใช้อารมณ์ เใช่อารมณ์รู้พูดทุวมแบบไม่ได้บอกก่อนว่าเออแน่อยากแสดงความคิดเห็นขอแสดงความคิดเห็นนะนี่เป็นเหตุผลของมุมหนูอาจจะอาจจะแบบไม่ได้เกริ่นหรือไม่ได้พูดด้วยน้ําเสียงแบบที่น้องเจนพูดเมื่อกี้อาจจะใช้อารมณ์หรือว่าใช้คําพูดที่แบบเหมือนกระชากเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเจนหรือว่าบางทีอาจจะพูดไปด้วยแล้วก็แบบแสดงท่าทางที่เป็นการหุดหีดหุดหิดอืมใช่หรือว่าใช้เสียงดังเนาะใส่ผู้ปกครองพี่ว่าอันเนี้ยก็จะมันจะออกไปเป็น เหมือนการที่เรากําลังเถียงเขาอยู่ทั้งๆท,ที่จริงๆแล้วเราใช้เหตุผลในการพูดอืซึ่งถ้าเราสามารถควบคุมการพูดหรือว่าวิธีการแสดงออกของเราได้ค่ะพี่ว่าผู้ปกครองก็น่าจะที่จะเปิดใจแล้วก็ยอมรับฟังเรามากขึ้นเนาะน้องเจนอน้องศิละปะในการสื่อสารมันสาคัญมาก,มากๆเลยนะคะถูกต้องค่ะน้องเจนต้องฝึกไว้อะโดยเฉพาะกับคนในครอบครัวเราควรจะสื่อสารกันด้วยความแบบ เรียกว่าลำมุนละม่อมหน่อยอ่าใช่แล้วก็ต้องใช้เหมือนความใจเย็นเข้าสู้ด้วยนะคะน้องเจนผู้ปกครองก็น่าจะมองเห็นเราว่าอ่เตรงจุดเนี้ยพอเราใช้เหตุผลบวกกับการพูดด้วยน้าเสียงที่อ่ ไม่ใช้อารมณ์เนาะแล้วก็มีความใจเย็นในการอธิบายเขาด้วยพี่ว่าตรงเนี้ยผู้ปกครองเขาก็น่าจะมีความเข้าใจแล้วมากขึ้นแหละแต่ในผู้ปกครอง<น>มองมเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนอะอคือเธอต้องฟังฉันสิเออ,อพี่แนนรู้สึกยังไงบ้างคะแบบคิดยังไงอะกับคำว,ว่าคาําว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนใช่ไหมคะน้องเจนสําหรับพี่นะคะคําว่าอาบน้ําร้อนมาก่อนนั้นมันอาจจะใช้ได้กับแค่บางเรื่องเท่านั้นนะอืในบางกรณีเพราะว่าด้วยยุคสมัย เปลี่ยนไปเยอะมากที่มันเปลี่ยนแปลงไปใช่อย่างรวดเร็วเนาะการที่ผู้ใหญ่อ่ะค่ะเอาเอาคำเนี้ยมาใช้ในบางทีอ่ะบางทีมันมันใช้ไม่ได้แล้วนะกับเหตุการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะว่าประสบการณ์ของผู้ใหญ่ในสมัยก่อนไม่เหมือนที่เขาผ่านมาใช่กับประสบการณ์ที่เด็กสมัยเนี้ยได้เจอซึ่งมันไม่เหมือนกันจริงมันไม่เหมือนกันเลยใช่ค่ะมันมีความแตกต่างกันมากแล้วก็สําหรับพี่คิดว่าเออเด็กๆในสมัยเนี้ยเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความคิดหรือว่าทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยเป็นของตัวเองอืมเป็นของตัวเองแล้วก็แสดงออกมาอย่างชัดเจนด้วยใช่ถูกต้องค่ะแสดงออกมาอย่างชัดเจนเลยแล้วก็อ่าถึงแม้แบบในบางเรื่องอะคะ่ะเด็กเขาอาจจะแบบมีคนที่แบบไปเตือนเด็กเขาแล้วเด็กกเขาก็อาจจะแบบก็หนูอยากลองทํา <c oughs> ก็ผมอยากลองทําก่อน <c oughs> อะไรอย่างเงี้ย <c oughs> ผมยังไม่ได้ลองทําเลยแล้วมันจะเป็นจริงหรอมันจะเป็นอย่างที่แบบอคนนู้นคนน,นั้นบอก จริงๆหรออแค่อยากลองทําดูอะไรอย่เงี้ยพี่ว่าก็ตรงเนี้ยค่ะก็คือปล่อยให้เขาได้ลองให้ให้ให้เด็กๆได้ลองทําดูเนาะว่าแบบเขาทําไปแล้วผลลัพธ์มันจออกมายังไงอย่างเงี้ยให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเองได้เรียนรู้ด้วยตัวเองใช่ค่ะแต่ก็มีอีกแง่มุมหนึ่งเนาะที่พี่อยากจะบอกก็คือในการที่ผู้ใหญ่ค่ะเขาได้เตือนเราเนาะเพราะว่าเขาอะเป็นห่วงเรา จริงเราอาจจะมองมุมนี้ว่าเอ้ยเราก็เข้าใจนะว่าเอ้ยเขาเป็นห่วงเราเอ่อก็คือเราก็สามารถเอาสิ่งที่เขาเตือนอ่ะอาจจะแบบไม่ใช่ทั้งหมดอาจจะแบบไม่ได้เชื่อทั้งหมดแต่ว่าเอาเป็นสิ่งที่เขาเตือนนะคะมาเป็นแนวทางให้ตัวเองได้แบบมีความระมัดระวังมากขึ้นในการทําเรื่องอะไรก็ตามที่เราแบบกําลังจะทําอยู่อย่างเงี้ยค่ะน้องเจนใช่ใชเพราะว่าเดี๋ยวขอเล่าหน่อยว่าจริงๆเด็กสมัยนี้เขามีความคิดอะไรที่มัน เยอะมากๆแล้วโลกมันไปไกลอย่างที่เราบอกกันตอนตอแรกใั่นแหัะพี่เนี่ยยางเด็กสมัยนี้อะอายุประมาณน่าจะประมาณสิหลานนะคะเขาก็แบบเออมาปรึกษาว่าแบบน้าเจนเนี่ยเนาะอยากของเงินไปเขาเรียกว่าลงทุนในโลกโลกคริปโตหน่อยแต่คือไม่ได้<อ>เป็นเงินก้อนเยอะนะคะคแบบเล็กๆน้อยๆแต่แบบแค่อยาก ลองเอาไปทำเล็นิดหน่อยๆอะไรย่างเงี้ยอืออืแเ้าก็ให้ไปแล้วเราก็ไปเล่าให้ผู้สูงอายุฟังที่เป็นป้าเขาก็แบบว่าเชื่อว่าร้อยทางร้อยใช่เขาอาจจะไม่เข้าใจใช่เขาบอกว่าคริปโตคืออะไรใช่เดี๋ยวเดี๋ยวโดนโกงให้หลานไปทําไมเดี๋ยวแบบนะคะแบบเดี๋ยวจะโดนโกงเหมือนเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นเหมือนแบบแชร์ลูกโซ่อะไรที่มันออกข่าวอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งซึ่ง เดี๋ยวเขาก็จะเอาประสบการณ์มาว่าเนี่ยมีแต่คนโดนโกงโดนโกงไม่ต้องทําไม่ต้องทำเนี่ยเท่ากับว่าถ้าสมมติว่าเราไปห้ามเขาอย่างเดียวหรือเอาประสบการณ์ที่ที่ตัวเองเคยเจอมาเนี่ยไปห้ามเขาอ่ะมันจะทําให้บางทีเขาอาจจะไม่ได้ไปไหนไม่ได้เรียนรู้ในสิ่งที่แบบตอนเนี้ยมันมันควรจะต้องเรียนรู้นะถูกต้องค่ะที่น้องเจนยกตัวอย่างมานี่เห็นภาพได้ชัดเลยระหว่างคนสมัยก่อนกับเด็กสมัยนี้ถ้าพูดคำว่าคริปโตคนสมัยก่อนไม่มีทางที่จะ เข้าใจมันได้มากๆแน่ๆเลยเนาะแบบผู้ใหญ่บางท่านเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคริปโตคืออะไรอืซึ่งเขาจะเอาแบบประสบการณ์ที่เขาเคยเจอแบบในสมัยก่อนอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแชร์ลูกโซ่แชร์ลูกโซอาจจะเป็นแชร์อะไรพวกเนี้ยใช่ซึ่งกับคริปโตคือมันไม่ไม่ได้เหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่จริงๆค่ะใช่แต่ว่าก็เออเราก็เก็บเก็บคําที่เขาเตือนว่าให้ระวังอะไรเงี้ยอ่ะเราก็เอามาปรับใช้ในกับที่ที่เรากําลังจะ แบบเหมือนไปไปลองเล่นอย่างเงี้ยค่ะว่าเออเราอาจจะต้องมีความระวังมากขึ้นก็ต้องแบบเหมือนทําให้เรามีสติอ่ามีสติในการในการจะลงะทุนใช่ถูกต้องค่ะน้องเจนก็คือเราอาจจะแบบไปหาแอปพลิเคชันที่มันสามารถน่าเชื่อถือหน่อยอ่าเราลงทุนด้วยตัวของเราเองสมัครล็อกอินหรือว่าอะไรด้วยสิ่งที่เป็นของเราเองอะค่ะไม่สมัครผ่านคนอื่นเพราะว่าเราก็อาจจะแบบ ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะเอาเงินเราไปทําอะไรถูกต้องไหมแล้วก็เอาคําที่ผู้ใหญ่เขาให้ระวังก็เอามาระวังเรื่องตรงนี้ค่ะน้องเจนเป็นเหมือนสติช่วยเตือนอย่างที่บอกไปแล้ะค่ะถูกต้องค่ะมันก็คงจะดีถ้าสมมุติว่าพวกท่านเปิดใจรับฟังเราใช่ไหมคะใช่ค่ะอย่างนี้มันจะมีวิธีไหนบ้างคะที่จะสามารถทําให้ผู้ปกครองเขาเปิดใจรับฟังเหตุผลของเรามากยิ่งขึ้นค่ะน้องเจน ก็ในหัวข้อนี้พี่ต้องบอกว่าพี่ไปเจอบทความหนึ่งน้องมาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่าชูใจโปรเจกต์อืมค่ะพี่ขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะคะงเจนในในหัวข้อนี drama, อ Ora, ้เนาะน่าจะเป็นการตอบคำถามที่น้องเจนถามได้เป็นอย่างดีนะคะบทความนี้มีชื่อว่าวัยรุ่นจะคุยกับพ่อแม่ยังไงให้เข้าใจเนาะเป็นวิธีการสื่อสารกับผู้ใหญ่ค่ะไม่ให้พังพินาศ เออไม่ให้พังพินาศตรงเล็บไปเลยใช่เลยค่ะผิดไหมที่เราจะมีความคิดเป็นของตัวเองวัยรุ่นกับผู้ใหญ่อยู่กันคนละโลกจริงหรอแล้วเราจะสื่อสารกันยังไงให้พ่อแม่เข้าใจและเป็นสุขนะคะซึ่งมีสี่วิธีเนาะที่พี่นำมาอ่านให้ฟังในวันนี้ะนะคะเป็นสี่วิธีการสื่อสารกับผู้ใหญ่ให้ราบรื่นนะคะท่านผู้ฟัง วิธีแรกเลยก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีค่ะอความสัมพันธ์ที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างอพอเราเป็นวัยรุ่นเนาะเราอาจจะเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นมีความคิดหรือว่านิสัยบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัยที่โตขึ้นซึ่งความสนิทกับพ่อแม่ค่ะก็จะลดลงเนาะเพราะว่าเราในตอนนี้ก็ไม่เหมือนกับเราในตอนเด็กๆหรือตอนก่อนเสียทีเดียว ทั้งความเข้าใจของเราที่มีต่อพ่อแม่ก็จะเปลี่ยนไปนะคะไม่เหมือนตอนเด็กๆความสัมพันธ์จึงต้องมีการเอ,อสร้างสร้างขึ้นใหม่เหมือนกระชับความสัมพันธ์ใช่กระชับความสัมัความสัมพันธ์ขอโทษค่ะเพื่อความแน่นแฟนมากขึ้นเนาะการที่มีช่วงเวลาที่ดีกับพ่อแม่ค่ะน้องเจนเช่นเ,เราได้พูดคุยกันมากขึ้นอืใช้เวลาทํากิจกรรมร่วมกันมากขึ้นเนาะจะช่วยทําให้ต่างฝ่ายต่างได้เรียนรู้กันมากขึ้นว่าตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นยังไงเนาะเราเราก็จะได้เข้าใจพ่อแม่ได้เห็นมุมมองของพ่อแม่ส่วนพ่อแม่ก็จะได้เข้าใจเรามากขึ้นได้เห็นมุมมองของเด็กๆด้วยอย่างนี้ค่ะน้องเจนไปเที่ยวด้วยกันแบบทําอาหารทานด้วยกันกินข้าวนอกบ้านเราก็หาเรื่องกุยกันอย่างงี้นะจะใช่ค่ะกระชับความสัมพันธ์จริงๆเพราะจริงๆนะคัะพอโตขึ้นเจนก็รู้สึกเราก็รู้เลยว่าเออมันห่างกับพ่อแม่ใช่ออกไปเรื่อยๆเพราะว่ามันมีสังคมอื่นให้เจอเยอะเพื่อนเพื่อนที่ทำงานหลักเลยอ่าใช่หรือว่า อย่างที่น้องเจนบอกเนาะเพื่อนที่ทํางานสังคมการทํางานแล้วก็จะมีหลากหลายสังคมแฟนแฟนแฟนด้วยใช่ถ้าบางคนติดแฟนก็อาจจะอยู่กับเพแฟนมากกว่าพ่อแม่่อยใช่ไหมคะอย่างเงี้ยออเพราะฉะนั้นนั่นแหละกิจกรรมก็เป็นเรื่องที่สําคัญใช่ไหมคะใช่ค่ะน้องเจนข้อแรกผ่านไปข้อที่ค่ะข้อที่2นะคะคุณผู้ฟังก็คือเรื่องความไวในการฟังอันนี้สําคัญมากเลยเนาะเพราะว่าการสื่อสารที่ดีต้องเริ่มต้นจากการที่เราต้องฟังคนอื่น ใช่ไหมคะใช่สิ่งสําคัญของการฟังไม่ใช่เพียงแค่เราฟังเพื่อให้ได้ยินเนื้อหาแค่นั้นเราจะต้องจับใจความสิ่งที่พ่อแม่พูดด้วยอืแต่มันคือการฟังแบบว่าจนเราจับใจความหรือจับความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่พ่อแม่พูดมาได้โดยที่แบบว่าเออเราไม่ต้องรีบตัดสินหรือด่วนสรุปจนเร็วเกินไปเนาะอย่างเช่นอพ่อแม่พูดว่าจะสอบอยู่แล้วเตรียมตัวบ้างอ่านหนังสือบ้างไหม ะจะมี <c oughs> ที่เรียนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยนึกนึกน้ำเสียงของพ่อแม่เราเนาะน <c oughs> <c oughs> ึกออกไหมคะ <c oughs> ถ้าเราจับใจความได้ก็คือความเป็นห่วงเนาะก็คือพ่อแม่อยากให้เรามีที่ <c oughs> เรียน,นเองอื <c oughs> ถ้าเราได้เปิดหูแล้วก็เปิดหัวใจเพื่อรับรู้ความรู้สึกของพ่อแม่หรือคนอื่นๆที่พูดกับเราะค่ะน้องเจน <c oughs> เราจะได้รับความเข้าใจเนาะที่ไม่ใช่เพียงแค่เป็นความคิดความเข้าใจแต่เข้าใจไปถึงจิตใจจริงๆ เหมือนฟังด้วยใจว่าสิ่งที่เขาสื่อสารมาเนี่ยบางทีเป็นเราอาจจะไม่พอใจแหละอาจจะฟังดูเหมือนเป็นการบ่นใช่ค่ะแม่พูดอะไรเยอะแยะแต่จริงๆแล้วเจตนาในนั้นน่ะมันคืออะไรใช่คือความเป็นห่วงเลยและหลังจากที่เราได้รู้ว่าพ่อแม่คิดอย่างไรหรือรู้สึกอย่างไรแล้วก็จะได้เตรียมเนื้อหาหรือว่าพูดให้ตรงใจตรงกับความรู้สึกของท่านเนาะผลก็คือท่านก็จะเปิดใจรับฟังเรามากขึ้นกว่าเดิมนะคะน้องเจนอ๋อเออฟังการฟัง สำคัญจริงๆที่บอกแล้วตอบการตอบกลับแบบที่พี่แนนบอกก็สําคัญใช่ค่ะโอเคต่อข้อ3ามเลยนะค่ะ <stop. S 1> <Kh aka. S 2> ข้อสามจะเป็นการพูดอย่างฉลาดนะคะ <trabalh. S 2> ก็คือเป็นการพูดที่เป็นสิ่งที่ควรฝึกฝนอย่างมากเนาะคุณผู้ฟัง <latego. S 1> แล้วก็มีหลากหลายเทคนิคแตกต่างกันออกไปนะ <Khal. S 1> คะไม่ว่าจะเป็นการพูดสะท้อนความรู้สึกเช่นการทีร่เราพูดว่าผมเข้าใจว่าแม่กังวลเป็นการพูดแบบที่จะทําให้คนพ่อแม่รับรู้ว่าเอดูเข้าใจในความหวังดีของเราเนาะ ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีด้วยหรือการใช้ iMessage ก็คือประโยคที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าฉันหนูหนผมหรือแบบแทนตัวเองว่าลูกมันก็จะดูน่ารักเนาะออใช่ไหมคะอะ่และตามด้วยความรู้สึกหรือสิ่งที่อยากจะให้เห็นซึ่งการพูดแบบนี้ค่ะจะทำให้การสื่อสารนั้นมีความชัดเจนและทำให้คนฟังเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่เรารู้สึกเนาะอย่างเช่นแม่บ่นว่าแม่บ่นเนาะ ทำไมอ่าหน้ารำคาเลิกบ่นสักทีได้ไหมอ่ะอันนี้คือการแบบถ้าบางคนเขาพูดกับแม่อย่างเงี้ยเนาะแบบแม่เลิกบ่นสักทีได้ไหมอ่ะราคาแล้วนะอ่ะอย่างเงี้ยเราอาจจะเปลี่ยนเป็นแม่หนูรู้สึกเสียใจที่ได้ยินแม่ดุ หนูไม่อยากให้แม่บ่นเลยค่ะเป็นยังไงคะน้องเจนมันฟังซอฟลงมากถ้าคนเป็นแม่ได้ฟังเออฉันรู้สึกแบบฉันไม่น่าพูดกับลูกไม่ดีแบบนั้นเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดใหม่ละการหาวิธีพูดกับลูกใหม่ใช่ไหมคะพ่อแม่ก็จะรู้สึกถึงความซอฟลงอะไรอย่างนี้ค่ะใช่แล้วก็วิธีสุดท้ายนาะวิธีที่4ี่นะคะก็คือการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองค่ะการจะให้คนอื่นยอมรับเราก็ต้องทําตัวให้เป็นคนที่น่าไว้วางใจด้วยอันดับแรกเลยเนาะใช่ค่ะเราพูดอะไรแล้วก็ ควรที่จะรักษาคําพูดสิ่งนี้ก็จะ,ะค่อยๆสร้างความไว้วางใจให้กับพ่อแม่ได้ว่าเอ,อเรามีความรับผิดชอบเนาะเราดูแลตัวเองได้ออาจจะต้องใช้เวลาพิสูจน์ให้คุณพ่อคุณแม่เห็นในครั้งแรก,แรก ว่าเราสามารถทําได้ตามที่เราพูดหรือเราตกลงไว้จริงๆ mm hmm. เนาะเขาก็อาจจะไว้ใจบ้างหรือไม่ไว้ใจบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพ่อแม่ก็แค่เป็นห่วงเราแค่เป็นห่วงอืแต่ถ้าหากเรารักษาคําพูดหรือว่าสร้างความน่าเชื่อถือรับผิดชอบต่อคําพูดเราอย่างต่อเนื่องอะคะ่ะทําแบบให้เขาเห็นอย่างต่อเนื่องหรือทไปเรื่อยๆในสิ่งที่แบบเรา มีความรับผิดชอบต่อคําพูดตัวเองเนี่ยค่ะน้องเจนในที่สุดพ่อแม่เนาะก็จะเกิดความไว้ใจเราขึ้นแล้วก็จะมอบอิสระในการคิดหรือการทําอะไรการตัดสินใจแล้วก็ปล่อยให้เราได้ดูแลตัวเองได้มากขึ้นค่ะน้องเจนจริงความความน่าเชื่อถือสําหรับเจนจะมองว่ามันสําคัญมากแบบบางทีพูดอะไรแล้วถ้าสมมติว่าพ่อแม่เขาเชื่อไปในครั้งแรกแล้วเนาะใช่ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราทําไม่ได้มันมันจะทําให้เขาไม่ไว้วางใจใเราไปอีกแล้วก็จะเกิดคําถามมากมายว่าเอ้ยหนูจะทําได้ไหมอ่ะแล้วหนูจะพูด เราทําไปไม่ได้แบบนี้มันไม่ได้นะอะไรเงี้ยเป็นห่วงมากกว่าเดิมอีกจริงจริงแล้วก็จะไม่ยอมปล่อยเรามากกว่าเดิมอีกค่ะใช่ถ้าเราทาไม่ได้อย่างที่เราได้พูดไปหรือว่าเราไม่มีความรับผิดชอบต่อตัวเองเนี่ยค่ะนงมากๆที่พี่แนนบอกมาเมื่อกี้นะคะใช่ค่ะเป็นบทความดีๆเนาะก็สามารถไปหาอ่านเพิ่มเติมกันได้นะคะใช่ค่ะสำหรับคําถามต่อมาค่ะพี่แนนค่ะน้องเจนแกลบที่แตกต่างกันเนี่ยทําให้เรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันด้วยไหมคะ คนเป็นลูกจะอธิบายให้พวกเขาเข้าใจอย่างไรดีรอืใแกรก็คือช่องว่างระหว่างวัยเนาะหรือว่าเป็นแกลปเจเนอเรชันอือโอเคพี่ว่ามันเป็นปัญหาที่มีมานานนะในเรื่องนี้อย่างที่พูดไปตอนแรกใช่ค่ะน้องเจนเนาะก็คือจะเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยเลยเนื่องจากที่แต่ละคนแต่ละเจน เขาก็จะมีความคิดหรือว่ามีทัศนคติอะไรที่แตกต่างกันออกไปเนาะมีความเข้าใจที่แตกต่างกันนะคะน้องเจนซึ่งตอนนี้เนาะอย่างที่เราคุยกันก็คือโลกมีความเปลี่ยน<ม>แปลงไป,ปงเร็วมากๆใช่ค่ะบางทีพ่อแม่เราก็อาจจะตามยุคตามสมัยไม่ทนันตามเด็กๆ,ๆไม่ทนันทําให้ท่านน่ะเกิดความไม่เข้าใจในใ,ในในมุมมองของเราเนาะก็คือเมื่อเรามีมุมมองอะไรที่แบบ เป็นมุมมองใหม่ๆเลยที่แบบท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นหรือไม่เคยเจอในสมัยของท่านเอ,อ่อท่านก็อาจจะไม่เข้าใจเราก็ได้อย่างน,นี้เราต้องใช่ให้เขาดูไหมคะแบบชวนเขาคุยในเรื่องอะไรใหม่ๆบ้างใช่เราก็อาจจะต้องทําความเข้าใจของ พ่อแม่เราก่อนว่าพ่อแม่เราอาจจะตามไม่ทันตรงเนี้ยเราก็ไม่ต้องไปหงุดหงิดใส่ท่านเนาะใช่เพราะว่าถ้าเราหงุดหงิดดีวก็จะทําให้ทะเลาะกันไปใหญ่รเราควรที่จะใช้เวลาในการอธิบายให้ท่านได้เข้าใจเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันเป็นสิ่งที่ใหม่จริงๆที่ท่านยังไม่เคยเจออาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการอธิบายให้ท่านได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะน้องเจนว่าอธิบายไปว่าอมสมัยเนี้ยอมันมีแบบนี้แบบนี้เป็นแบบนี้นะคะ ต้องทาอย่างไหนถึงจะโอเคอธิบายให้ท่านได้แบบเห็นภาพยิ่งถ้าเราอธิบายให้เห็นภาพมากเท่าไหร่ท่านก็จะเข้าใจได้มากขึ้นเท่านั้นอือใ,<ช>ใช่ค่ะเพราะว่าบางครั้งอย่างที่บอกเราคุยกันเรื่องอะไรคะ่ะเงินดิจิตอลอะไรกันตอนอแรกอะอย่างคริปโตใช่ค่ะอย่างคริปโตเนาะถ้าท่านก็อาจจะแบบสมัยท่านอาจจะไม่มีมจริงๆนะคะขนาดสำหรับเราเองอะเรายังงงเลยไปต้องทำใช่เราต้องใจเย็นๆนะคะค่อยอธิบายให้ท่านาได้ใช้เวลาในการ ปรับตัวกับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนี้แล้วเจนก็ถือว่าก็เป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยนะคะที่เราจะได้คุยกับเขามากยิ่งขึ้นเราจะได้มีเรื่องหรือว่ามีกิจกรรมทำด้วยกันใช่ได้คุยกับเขาได้มากขึ้นได้ใช้เวลากับเขามากขึ้นอะไรเนี่ยค่ะน้องเจนอาจจะมีแต่อาจจะมีแบบครอบครัวบางบางครอบครัวที่แบบบางทีอาจจะใช้คําที่มันค่อนข้างรุนแรงกับลูกแล้วก็ พอลูกฟังแล้วมันรู้สึกเสียใจค่ะรู้สึกแบบเศร้าคเราเราอยากบอกพวกท่านว่าแบบอคําพูดแย่ๆแบบอาจจะรุนแรงไปสําหรับเราเนี่ยเราบอกกับพวกท่านยังไงดีคะพี่แนนคือพี่แนนนึกออกไหมบางครอบครัวเขาเขาพูดรุนแรงจริงๆนะอย่างที่เจนเคยได้ยินใช้คาพูดที่แบบ รุนแรงเป็นคําพูดที่แบบรุนแรงแล้วก็เป็นทางนิกรทีฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะใช่เสียใจโอเคค่ะน้องเจนอย่างอย่างที่พี่กล่าวไปในคําถามก่อนหน้านี้เนาะอ่ะก็คือเรื่องการใช้ไอเมาส์ในการสื่อสารให้ท่านทราบอย่างเช่นอาจจะใช้คําพูดว่าหนูรู้สึกเสียใจนะคะที่ได้ยินแม่ดุหนูไม่อยากให้แม่ดุหนูแบบนี้เลยเป็นไงคะน้องเจนสบายใจขึ้นดิรู้สึกว่าแบบมันมันซอฟแต่ถ้าสมมติว่าเราไปพูดกับแม่ว่าแบบ สมมุติว่าแม่พูดอย่างนี้ได้ยังไงอืมแม่เสร็จรู้ว่าแบบแม่เสียใจอ่ะอะไรเงี้ยม,มันมันน่าจะแบบต่างกันไหมคะน้องเจนเนาะใช่ในการในการพูดแล้วก็เจนว่าเป็นชนวนของการทะเลาะก,กันใช่ถูกต้องถ้าสมมติเราพูดด้วยน้าเสียงอีกแบบหนึง่งแล้วก็ลองเทียบกับการที่พูดด้วยน้ำเสียงที่ใช้อารมณ์หรือใช้ความหงุดหงิดพูดอย่างเงี้ยคะ่ะซึ่งมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งคนที่ฟังหรือว่าเป็นพ่อแม่เราที่ได้ฟังอะคะ่ะวิธีการพูดของลูกเนี้ยเขาก็จะรู้แล้วว่าตอนนี้ลูกรู้สึก ยังไงถูกต้องไหมถ้าเราใช้การพูดที่แบบนุ่มและซอฟต์ลงอย่างเงี้ยพ่อแม่เขาก็จะอาจจะแบบยินดีที่จะรับฟังเราถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเราไปแบบพูดแบบที่น้องเจนพูดเมื่อสักครู่ในการแบบกระชากเสียงหรือว่าใช้เสียงดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้แบบการพูดทุ่นห้วนอย่างเงี้ย พ่อแม่เขาก็จะคิดว่าเราเถียงอยู่แล้วใช่แล้วก็ต้องมีมีอะไรกลับมาแน่นอนใช่ใช่เกิดการทะเลาะกันแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในการสื่อสารออกไปก็คืออย่าอย่าใช้อารมณ์ในการพูดเนาะแล้วก็ไม่ควรใช้คําพูดที่เป็นด้านนิีฟหรือคําพูดรุนแรงในการโต้ตอบหรือแสดงออกออกไปเพราะจะทําให้สถานการณ์ยิ่งแย่แล้วก็อย่างที่น้องเจนบอกก็คืออาจจะเกิดการทะเลาะเบาแหวงกันได้นะคะน้องเจนใช่ใช่ใช่ใช้วิธีการพูดดีๆมากกว่าค่ะ แล้วสาหรับคนเป็นลูกค er ่ะเราเสียความรู <pain> ้สึกไปแล้วมันจะมีวิธีกู้ความรู้สึกหรือว่าความไม่สนิทใจกับผู้ปกครองได้ยังไงบ้างเพราะได้บางทีผู้ปกครองโมโหมากเลยแล้วก็ไม่มีสติอาจจะพูดคํารุนแรงกับมาแล้วลูกก็แบบโอ้หหนักจังเลยเสียใจมากเลยยังไงดีคะพี่แนนพี่ว่านะเราต้องอใช้เวลากับผู้ปกครองอืในการทํากิจกรรมร่วมกันเยอะๆเนาะเนื่องจากว่าบางทีเราโตขึ้น หรือว่าเราโดนสถานการณ์อะไรที่มันซ้ําๆเนาะอย่างเช่นผู้ปกครองบนซ้ําๆหรือทะเลาะก,กับผู้ปกครองซ้ําๆอย่างเงี้ยความความสนิทที่เราเคยมีกับผู้ปกครองมันก็จะลดน้อยลง,ลงใช่ค่ะเพราะฉะนั้นพี่ว่าการใช้กิจกรรมร่วมกันเยอะๆหรือว่าการพูดคุยการเปิดใจคุยกันไปเลยว่าสิ่งไหนที่เราชอบหรือไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะน้องเจนอ่า,า aj. สิ่งไหนโอเคหรือว่าไม่โอเคสําหรับเราไม่สําหรับอ่าไม่โอเคสําหรับผู้ปกครองอย่างเงี้ยให้เราแบบเปิดใจคุยกันตรงๆไปเลย <Kentucky. S 1> พี่ว่าการ เปิดใจคุยกันนะคะเป็นการแก้ปัญหาความไม่สนิทใจได้ดีที่สุดเพราะว่าต่างคนต่างจะได้รู้ค่ะว่าเราควรปรับปรุงตรงไหนหรือว่าควรเพิ่มเติมตรงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วเราสามารถเข้าใจเขาได้ด้วยไหมคะเช่นแบบอ๋อเวลาที่แม่โมโหูอ่ะเขาจะเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าเวลาที่เขาไม่โมโหเขาก็เป็นคนที่เป็นแม่ที่น่ารักเป็นแม่ที่ดีอยู่แล้วแต่อตอนที่มโหูเขาจะมีนิสัยแบบนี้ไงโอเคก็ ต้องเข้าใจธรรมชาติาของคนเอาเราต้องเรียนรู้ความความเป็นธรรมชาติของแต่ละบุคคลเนาะเพราะว่าแต่ละบุคคลก็จะมีเอเขาเรียวกว่าอะไรบุคลิกภาพที่แตกต,แต่างกันไปออใช่หรือว่าวิธีการแสดงออกมาแตกต่างกันไปอาจจะเคยได้ยินเช่นบางคนเออยังไงดีละ่ะหมายถึงว่าอาจจะเป็นคนที่ดุแต่ใจดีห mm hmm, mm hmm. มายถึงว่าการใช้คําพูด mm hmm. พูดพูดตรงเป็นคนพูดตรงแต่ใจดีอย่างเนี้ยอ เคยได้ยินบ้างไเคยได้ยินคะเคยได้ยินพูดตรงแต่ว่าจริงๆอะไม่มีอะไรหลอกใจดีใจดีเทยงแต่ว่าบุคลิกภาพหรือว่าลักษณะนิสัยส่วนตัวของเขาคือเป็นคนที่เป็นคนที่แบบว่าอาจจะเป็นคนตึงๆเป็นคนพูด ตรงๆไปเลยอย่างเงี้ยอ่าแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วคือเขาพี่ใจดีมากแต่จริงๆการเข้าใจธรรมชาติของคนในครอบครัวก็สําคัญนะคะแบบเข้าใจบุคลิกภาพของเขาอะไรเงี้ยอย่างพ่อเจนเงี้ยเป็นคนที่แบบนิ่งๆอ่ะจะนิ่งๆจะไม่ดุเลยแต่ถ้าเวลาดุจริงๆคือน่ากลัวมากใช่ไหมคะคนคนที่นิ่งๆส่วนมากเวลาดุนะจะน่ากลัวใช่เราก็เข้าใจว่าอ๋อไอความน่ากลัวของเขาตอนนั้นอะไรที่เรากลัวอย่างเงี้ยแบบว่า มันเป็นเพราะว่าเออก็เราก็ทําผิดนะแล้วการแสดงออกของเขามันมันต้องดูแบบนี้แหละค่ะอ,องเจนสอเพราเขาดุเสร็จแล้วเขาก็จะไม่มีอะไรใช่แต่มสมมติว่าแม่เป็นคนที่แบบดุมากๆเลยแล้วก็จะ ขี้โมโหหน่อยขีจ้จงรูย้ยงเขาก็จะบน่บนบน่นบ่นลูกอะไรเงี้ยเออเราอันไหนที่แบบเรารู้สึกว่าสมมูตโตมาเรารู้สึกว่าอ๋อเออก็แม่เป็นแบบนี้แล้วแม่อาจจะขี้บน่นอาจจะขี้บน่นแต่บ่นเสร็จเขาก็หายหเขาก็ไม่ได้อะไรฟังฟังเขาไปหน่อยฟังฟังเขาไปหน่อยใช่ใช่กันเนี้ยก็อยากจะให้ทั้งทั้งพ่อแม่เลยฝั่งพ่อแม่เลยแล้วก็ฝั่งลูกอ่ะได้ได้ทําความเข้าใจกันและกันเนาะพ่อแม่ก็อาจจะสังเกตลูกว่าลูกเราอ่ะเป็นคนยังไงหรือว่ามีนิสัยยังไงแบบ ลองดูว่าการใช้คําพูดแบบไหนที่ลูลกโอเคอหรือไม่โอเคหรือว่าลูกจะฟังหรือไม่ไม่ฟังอะไรเงี้ยพ่อแม่จะต้องมีการสังเกตที่ดีกับลูกตัวเองส่วนลูกก็ต้องอ่าเข้าใจสไตล์ของพ่อแม่ด้วยว่า อย่างที่น้องเจนบอกอย่างแม่น้องเจนเนาะอาจจะแบบขี้บ่นดุนู่นนี่นั่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือเขาก็ไม่มีอะไรพอบ่นเสร็จดุเสร็จเขาก็หายเขาก็หายอ่าใช่ค่ะเขาได้ระบายหน่อยแต่ถ้าตอนเป็นตอนเด็กๆราอาจจะไม่เข้าใจว่าโอ้ทําไมแม่พูดบ่นเก่งอะ่าอาจจะต้องแบบเป็นเป็นเป็นเด็กที่โตขึ้นมานิดนึงที่แบบเขาอาจจะแบบพอเริ่มมีความเข้าใจได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็ดีมากๆที่เราจะเข้าใจเขาแล้วเขาก็เข้าใจเราทีนี้พี่เนนเนี่ยจะฝากอะไรสําหรับผู้ ปกครองคนไหนที่กําล er> ังรับชมคลิปนี้อยู่แร้วบางครั้งอาจจะเผลอดุลูกมากเกินไปหรือไม่เข้าใจลูกอะไรเงี้ยค่ะหรือมองว่าลูกก้าวร้าวอะไรเงี้ยค่ะต้องฝากบอกอะไรกับพวกท่านหน่อยไหมคะโอเคเลยค่ะก็ฝากถึงผู้ปกครองทุกทท่านนะคะที่กําลังฟังคลิปนี้หรือว่าดูคลิปนี้อยู่เนาะอยากให้ท่านได้เปิดใจของท่านให้กับเด็กๆลูกๆหลานๆของท่านเนาะที่กําลังเป็นวัยรุ่นหรือว่ากําลังจะเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น พยายามเข้าใจในมุมมองของเด็กรุ่นใหม่สมัยเนี้ยให้มากขึ้นให้โอกาสเขาได้เ,เรียนรู้ในสิ่งที่เขาอยากรู้หรือว่าทําความเข้าใจกับยุคสมัยอะค่ะอืเพราะว่าแต่ละสมัยอย่างที่บอกไปก็คือมันได้เปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างไปเนาะอาจจะไม่เหมือนยุคในที่ท่านอยู่จริงค่ะ,อ,คะอยากให้เปิดใจตรงเนี้ยหลายสิ่งก็มีความที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างมากเนาะแล้วก็นับตั้งแต่ อวินาทีนี้ไปก็คือมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาใช่ค่ะบางทีผู้ปกครองเนาะก็ต้องพยายามปรับตัวให้ทันให้เข้ากับยุคสมัยตามการเวลาของวัยรุ่นในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะอืมโอเคจากที่พี่แนนพูดมาทั้งหมดจะอยากสารุปสั้นๆเลยนะคะว่าเอ้ยการแสดงความคิดเห็นของพวกเราเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยไม่ได้ผิดเลยแต่ว่าวิธีการพูดต่างหากที่อ,อาจจะทําให คุณพ่อคุณแม่ฟังหรือไม่ฟังนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่แนนพูดมาตอนแรกว่ามันจะมีะ4วิธีด้วยกันที่จะทําให้การสื่อสารดีขึ้นได้นั่นก็คือว่าสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวจะเป็นการ,รทํากิจกรรมร่วมกันบ่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ,คะข้อที่2วัยในการฟัง อาจจะต้องเป็นการสื่อสารที่ดีมันก็เริ่มต้นจากการฟังใช่ไหมคะก็คือฟังด้วยใจนั่นเองดูซิว่าที่ท่านพูดมาเนี่ยเจตนาเป็นอย่างไร่คะแล้วพอฟังแล้วนะคะก็ต้องตอบกลับไปด้วยความฉลาดเนาะฉลาดในการสื่อสารใช่ค่ะสื่อสารให้ชัดเจนด้วยถ้อยคําที่ดีว่าเราต้องการจะสื่อสารอะไรศิลปะในการพูดอาจจะต้องมีหน่อยนะะพี่แน่ะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือจะต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเองด้วยพูดอะไรก็ต้องทําให้ได้ ไม่ใช่โกหกหรือว่าพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยให้เขาไว้ใจถ้าสมมติว่าเราทําความไว้ใจของเขาพังเนี่ยจริง,รงๆอาจจะไม่เป็นผลดีกับ <c oughs> ใครเลยจริงใช่ค่ะ <c oughs> ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่แนนมากๆเลยนะคะคที่มาคุณน้องเจนเหมือนกันค่ะที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะออจิตนี่คือพื้นที่ปลอดภัยสําหรับคุณค ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android